ชาวราศีกุมประจำเดือนกรกฎาคมได้ไพ่อะไรบ้าง ได้ไพ่เก็บเนื้อเก็บตัวนะอาจารย์โอมนะเพราะนั้นเดือนนี้นะคะ
อืม
จุดเด่นๆของชาวราศีกุมนะคะ ก็เป็นช่วงเวลาที่อาจจะเหมือนกับช่วงเข้าพรรษาไหมอาจารย์โอมเป็นเดือนแห่งการทำบุญทำบุญสุนทาน
ครับ
เดือนนี้ทำให้ชาวราศีกุมระมัดระวังในทุกๆด้านในเรื่องของการดำเนินชีวิตนะคะ
อืม
ถ้าเป็นในเรื่องของสายงานก็เป็นช่วงเวลาแห่งการกบเก็บเกี่ยวประสบการณ์ และก็ระมัดระวังนะคะ ข้อผิดพลาดต่างๆ เดือนนี้จะเป็นเดือนที่ต้องใช้ความสุขุม
ครับ
ใช้ความนุ่มลึกในเรื่องของการทำงาน ใช้ความละเอียดรอบคอบ ระมัดระวังอย่างสูงสุดเลยทีเดียวสำหรับชาวราศีกุม สิ่งที่ต้องระมัดระวังอีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของอารมณ์นะคะ เดือนนี้ชาวราศีกุมก็ควรที่จะระมัดระวังแล้วก็ควบคุมในเรื่องของภาวะของอารมณ์ให้ดี ถ้าเกิดว่าควบคุมอารมณ์ได้งานทุกอย่างจะจะราบรื่น แต่ถ้าเกิดควบคุมอารมณ์ไม่ได้นี่ให้ระมัดระวังปัญหาเกิดจากปัญหาภายในเกิดขึ้นนะคะ
อืม
อ่าถ้าเป็นในเรื่องของเอ่อการเงินช่วงเดือนนี้นะคะ ชาวราศีกุมก็จะเป็นเดือนที่เขาต้องประหยัดมัธยัสถ์อดออม เป็นช่วงเวลาที่อาจจะต้องแบ่งสรรปันส่วนในเรื่องของการจัดสรรการเงินเนี่ยให้อยู่ในความพอเหมาะพอดี
อืม
อาจจะไม่สามารถที่จะใช้จ่ายฟุ่มเฟือยอะไรได้มาก
อืม
อย่างมากนะคะในการใช้เงินในเดือนนี้ของชาวราศีกุมอาจจะเน้นในเรื่องของการนำไปทำบุญ
อืม
ตักบาตรนะคะการไปเลี้ยงพระหรือการทำกิจกรรมที่มันเกิดประโยชน์อย่างสูงสุดสำหรับชาวราศีกุม
ครับ อืม
มองอีกมุมนึงเดือนนี้นะคะ ชาวราศีกุมอาจจะพยายามในเรื่องของการเก็บเงินก็เป็นได้
ครับ
ถ้าคนมีช่องทางในเรื่องของการทำเงินหรือการมีธุรกิจเนี่ย เดือนนี้ชาวราศีกุมจะมุ่งเน้นในเรื่องของการเก็บเงินเก็บหอมรอมริบนะคะวางแผนเรื่องของการเงิน
อืม
แล้วก็มีในเรื่องของเขาเรียกว่าการวางแผนการเงินที่ค่อนข้างจะชัดเจน ชัดเจนในอนาคต
อืม
ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ เป็นช่วงเวลาที่ชาวราศีกุมค่อนข้างจะออกแนวอารมณ์ที่ไม่ค่อยจะหวือหวามากมาย
อืม
นะคะ เดือนนี้อาจจะไม่ได้มุ่งเน้นในเรื่องของความรักมากมาย ถ้าคนที่เป็นคนโสดเนี่ย เดือนนี้อาจจะมีคู่แข่งหรืออาจจะเขาเรียกว่าเหมือนเก็บตัวอยู่คนเดียว ไม่มีการคิดจะไม่คิดที่จะต่อสู้หรือเกิดคู่แข่งกับใครนะ
โอ้
พยายามที่จะเขาเรียกว่าวินิจวิเคราะห์เรื่องของความรักอยู่เพียงลำพังสันโดษประมาณนั้นนะคะแต่ถ้าคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ
อื มครับ
ก็มีโอกาสได้ไปทำเขาเรียกว่ากิจวัตรหรือได้มีโอกาสได้ทำกิจกรรมที่เป็นกิจกรรมที่สร้างสรรค์สำหรับคนในครอบครัว
โอ้
แล้วก็มีความสุขร่วมกันกับคนในครอบครัวนะคะ